แรนดอมนะคะ จะปลายปีแล้วนะ อีกสามเดือนก็จะสิ้นปีแล้วเราจะมาดูกันนะคะ อีกสามเดือนสุดท้ายของสิ้นปีเนี่ยนะคะ ดวงชะตาของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราเราบ้างไหมนะคะ มาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะ จะปลายปีแล้วนะคะ อีกแค่สามเดือน อะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความสุขค่ะคุณนะคะ ความสุข อ่ะคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ จะมีลูกหลานบริวารนะคะ มาให้ความรักความอบอุ่นชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขหลังจากวันนี้ไปถึงสิ้นปีอีกสามเดือนนี้นะคะ คุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับครอบครัวค่ะนะคะ ครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ คุณอาจจะได้ไปกินไปเที่ยวนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวถึงต่างประเทศเลยก็ได้ หรือต่างจังหวัดนะคะ แล้วแต่ลีลาชีวิตของท่านที่ผ่านมาเจอนะคะ ที่แน่ๆ ภายในสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ คุณจะมีชีวิตคู่ที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ใบที่สองนะ คุณจะเจอหนุ่มใจดี เจอเจ้านายใจดีนะคะ เป็นผู้ชายที่ลักษณะนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาคนนี้จะใจดีนะคะ เป็นคนที่เข้าถึงทางโลกและทางธรรมนะคะ เขาเป็นคนที่มากด้วยความสุข เขาอยู่ใกล้ใครคนนั้นจะมีความสุขค่ะ เขาพร้อมจะหยิบยื่นความสุขให้คุณนะคะ ภายในสามเดือนสุดท้ายคุณจะเจอคนลักษณะนี้จ้ะ คนคนนี้จะเป็นคนจิตใจดี เป็นคนนุ่มนวล อบอ้อมอารีนะคะ มากไปด้วยความสุขที่พร้อมจะหยิบยื่นให้คนที่ใกล้ตัวเขาค่ะนะคะ โชคดีจังเลย อีกสามเดือนนี้คุณจะได้เจอคนแบบนี้นะคะ ครอบครัวก็จะมีความสุขและจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนน้อมรับนะกับพลังงานดีๆนี้นะคะ เอาใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ใจดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ มีเจ้านายดี พ่อดี ญาติมิตรที่ดี คุณจะเจอสายบุญนะคะ ภายในสามเดือนสุดท้ายนี่นะคะ เป็นสามเดือนสุดท้ายที่ดีมากๆสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนน้อมรับนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหมอดาวด้วยนะคะ หนึ่ง คุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคง มีความสุขนะคะ แล้วก็จะเจอคนใจดีค่ะ คนที่เข้าถึงทางโลกและทางธรรม เป็นคนที่มีจิตใจงดงาม ใครอยู่ใกล้คนนี้แล้วจะมีความสุข สามนะคะ คุณจะเจอ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่คนนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้ก็จะได้ความรักความอบอุ่น ความเอื้ออาทร เขาคนนี้จะมีแต่ให้ มี คำที่ปรึกษาดีๆนะคะ เป็นแบ็คที่ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ เปรียบเหมือนพระสังฆราชนะคะ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้เข้าถึงทางโลกและทางธรรมนะคะ เป็นคนที่มากด้วยความเมตตาความเอื้ออาทรนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปหมอดาวนี่คือสามเดือนสุดท้ายของคุณนะคะ คุณจะได้เจ้านายดี มิตรดี ญาติมิตรที่ดี หุ้นส่วนที่ดีนะคะ จะได้ผู้เจอผู้ชายใจดีเป็นคนอบอ้อมอารีนะคะ มากด้วยความสุข ใครอยู่ใกล้ก็จะมีแต่ความสุข ที่สำคัญนะคะ ครอบครัวคุณก็จะมีแต่ความสุขนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ใครมาเจอคลิปนี้ขอให้คุณรับพลังงานดีๆนี้นะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ หลังจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีอีกสามเดือน ขอให้ความสุขล้นซวงกันเลยทีเดียวค่ะ